ศรัทธาพระอุปคุต ปาฏิหาริย์แห่งพระพุทธศาสนา ตำนานที่ยังคงมีชีวิตในหัวใจชาวล้านนา พระอุปคุตหรืออีกชื่อคือพระอุปคุป เป็นพระภิกษุองค์สำคัญองค์หนึ่งในสมัยพระเจ้าโศกมหาราช และเป็นปฐมาจารย์แห่งนิกายสรวาทว่า ซึ่งชื่ออุปคุตมีความหมายว่าผู้คุ้มครองรักษา พระอุปคุตเป็นพระที่เป็นที่นิยมนับถือของชาวอินเดียมอญและชาวไทยวนและอีสาน สมัยก่อนพระมอญได้นำพระบัวเข็มมาถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าเกล้าเจ้าอยู่หัวในตอนที่พระองค์ผนวชอยู่ แม้แต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ยังทรงกล่าวถึงความเป็นมาในพระราชนิพนธ์พระราชพิธี 12 เดือนด้วย
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
เชื่อกันมาว่าพระอุปคุตมีอิทธิฤทธิ์ปราบท้าวสวัตตี มีเรื่องเล่ามาว่าประมาณปลายพุทธศตวรรษที่ 2 หลังพุทธปรินิพพาน ณ กรุงปาตลีบุตร ปัจจุบันคือเมืองปัตนา รัฐพิหารประเทศอินเดีย พระเจ้าโศกมหาราชผู้ครองราชสมบัติในขณะนั้นทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ได้ฉลองสมโภชพระสถูปเจดีย์ทั้งหมดที่พระองค์สร้างอย่างยิ่งใหญ่ตลอด 7 ปี 7 เดือน 7 วัน แต่ถูกพญามารมาผจญท่านจึงนิมนต์พระอุปคุตไปปราบพญามารจนยอมแพ้ ความเชื่อในพระอุปคุตยังคงมีอยู่ในหมู่ชาวไทยวนในภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย ชาวไทยวนเชื่อว่าพระบัวเข็ม หรือพระอุปคุตยังมีชีวิตอยู่
ข้าแป๊หมู่มาร อตีเต กาเล โสกราชา ปางเมื่อพญาโสกราชามหาราชสร้างยังมหาธาตุเจ้า 84,000 หลัง เจ้าก็ยังชนะพ่ายแพ้แก่พญามารตนคือขาบตนใจ๋บาปหยาบจ๊า จึงได้สถาปนาพระธาตุเจ้าไว้หื้อเป๋นตี้ไหว้และสักการะปู๋จา แก่คนและเตวดาสอบสืบต่อกั๋นมาเถิงยังกาละบัดนี้ไส้ มนุษย์โลกนบน้อมไหว้และสักการะปู๋จา อนันตาธิคุโณ เจ้าต๋นทรงคุณอนันตาหาตี้สุดบ่ได้ จึงมาได้นมัสการน้อมไหว้ขอเปิ้งสมภารผู้ข้าตังหลาย ต่างมีใจ๋บานจุ่มจื้นโสมนัสต้องตื่นด้วยศรัทธา จึงปากั๋นมาสมานกั๋นพร้อมเพรียงกั๋น นับเสียงจุต๋นจุองค์ หมายมีสวาธุคุณสมภารเจ้าต้านเจ้าพระครูโสภณ ศิลปาคม พร้อมด้วยภิกขุสามเณรวัดเมืองเม็งเป๋นประธานตังฝ่ายสงฆ์และตังฝ่ายนอกก็มีโดยเตวาสิกะโยมเจ้าหลายต๋นหลายองค์หลายคน หนไปนอกหมายมีท่านนายกเทศมนตรีนคร
ปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ในวันขึ้น 15 ค่ำที่ตรงกับวันพุธชาวไทยวนจะเรียกว่าวันเป่งปุ๊ด เชื่อว่าพระอุปคุตจะออกบิณฑบาตในร่างเอนน้อยในเวลาเที่ยงคืน เกิดเป็นประเพณีตักบาตรกลางคืน เพื่อถวายความเคารพและศรัทธาต่อพระอุปคุต ตำนานพระอุปคุตเป็นตัวอย่างที่สำคัญของการผสานความเชื่อทางศาสนา และวัฒนธรรมประเพณีของชาวล้านนา ที่ยังคงสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันยังมีความเชื่อในหมู่ชาวไทยวนว่า พระบัวเข็ม หรือพระอุปคุตยังมีชีวิตอยู่ ในทุกวันขึ้น 15 ค่ำที่ตรงกับวันพุธชาวไทยวน จะเรียกว่าเป็นวันเป่งปุ๊ด พระอุปคุตจะออกบิณฑบาตในร่างเอนน้อย และจะออกมาเวลาเที่ยงคืน ด้วยเหตุนี้จึงเกิดประเพณีตักบาตรกลางคืนขึ้น วันเป่งปุ๊ด ยามเที่ยงคืนที่พระอุปคุตออกบิณฑบาตความเชื่อที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น
ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ